สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัจฉริยาเกวียนโคกกวด ผู้ดำเนินรายการการโต้วาทีในญัตติเรื่อง กรุงเทพดีกว่าต่างจังหวัด โดยฝ่ายเสนอ หัวหน้าฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง นางสาวอนิสา วิสูงเร ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง นางสาวศุภลักษณา มหาโคตร ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง นางสาววิชญาพร สุนนท์ชัย ฝ่ายค้าน หัวหน้าฝ่ายค้าน นางสาววริศรา ภูสมนึก ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง นางสาววราภรณ์ ศรีอุดร ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง นางสาวนันทิยา นามวิเชียร ในส่วนของกรรมการ นางสาวชนกนันท์ น้อยปัญญา ผู้จับเวลาและผู้ช่วยกรรมการ นางสาว Bunthida พิมพะสอน ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอพูดค่ะ
สวัสดีค่ะ ในญัตติเรื่องกรุงเทพดีกว่าต่างจังหวัดนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะรู้ว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่เจริญนะคะ แล้วก็มีความสะดวกในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในด้านทางการคมนาคม โอกาสในการเข้าถึงสิ่งต่างๆ ค่าครองชีพนะคะ เราจะเห็นได้ว่าการคมนาคมในกรุงเทพนั้นนะคะ สะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยรถเมล์รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน รถตู้ วินมอเตอร์ไซค์แกร็บนะคะ ทุกคนนะคะสามารถเข้าถึงได้ในเวลาที่เร่งด่วนนะคะ ตามความสะดวกของเราค่ะ รวมไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมกับเราด้วยค่ะ ในต่างจังหวัดนะคะ การเดินทางไม่มีระบบขนส่งที่สะดวกสะดวกเหมือนกรุงเทพนะคะ ในเวลาที่เราต้องการไปทำธุระที่ด่วนๆนะคะ ถ้าเราไม่มีรถยนต์ส่วนตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องรอรถสาธารณะที่เราจะไม่ทราบว่าแบบเขาจะมาตอนไหนค่ะ เพราะว่าในต่างจังหวัดนะคะ ส่วนมากรถสาธารณะจะไม่ค่อยมีมาให้ใช้ เวลาที่จะไปไหนก็ยุ่งยากค่ะ บางคนนะคะจะไปทำธุระก็ต้องไปเหมารถญาติไปกันทำให้เสียค่าใช้จ่าย
เหลืออีกสามสิบวินาทีค่ะ
เพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่ากรุงเทพนะคะมีการพัฒนาในด้านการคมนาคมเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟสายต่างๆนะคะ เช่น รถไฟสายสีแดงนะคะ ได้มีการสร้างไปถึงแถบชานเมืองทำให้คนที่อยู่ชานเมืองนะคะ สามารถเข้ามาในเมืองด้วยความสะดวกค่ะ การที่เรามีการคมนาคมที่ดีนะคะ มันก็ส่งผลต่อการเข้าถึงสิ่งต่างๆได้ง่ายค่ะทำให้ชีวิตใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่มากังวลเรื่องการเดินทางค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านพูดค่ะ
ค่ะจากที่ฝ่ายเสนอพูดมานะคะว่าเรื่องความสะดวกสบายในการเดินทาง การที่รถติดเยอะๆนี่เขาเรียกว่าสะดวกสบายเหรอคะกรุงเทพมีสถิติรถติดเป็น สิบสอง อันดับ สิบสอง ของโลกและอันดับที่ หนึ่ง ของเอเชียทำให้ผู้ขับขี่เสียเวลาในการจราจรติดขัดสูงสุดถึง หกสิบสี่จุดหนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่สถิติในปีพศ สองพันสิบหก เท่านั้นค่ะ การเดินทางของกรุงเทพส่วนใหญ่จะใช้เป็นรถไฟฟ้าแล้วก็รถเมล์หรือไม่ก็แท็กซี่ แกร็บอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเราคิดค่าใช้จ่าย มันจะสูงถึงประมาณ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งไม่พอแน่ๆกับเงินเดือนของ เงินเดือนเริ่มต้นของรัฐบาลไทยค่ะ แล้วก็อุบัติเหตุบนท้องถนน กรุงเทพเกิดอุบัติเหตุเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นรถชน การขับรถบนทางเท้าหรือต่างๆที่ผิดกฎหมายในการขับขี่หรือการจราจรค่ะ รถไฟก็มีอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเบียดกันตกราง หรือว่าการโจรกรรมบนรถไฟล่วงละเมิดทางเพศบนรถไฟ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีค่ะ
สิ่งนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นค่ะ ชั่วโมงในการเดินทางของกรุงเทพนั้น เวลาเราจะเดินทางไปไหนเพียงไม่กี่กิโลเมตร เราก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวเป็น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ทั้งๆที่ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเราสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้แล้ว รถไฟใน ต่างจังหวัดก็มีนะคะ เราสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ไม่ใช่แค่ไปแค่ชานเมืองเท่านั้นค่ะ
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปขอเชิญ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
ประเด็นที่ฝ่ายค้านได้พูดนะคะว่าในกรุงเทพมีรถติดจำนวนมาก สิ่งนี้จะแสดงให้เห็นว่ามีคนจำนวนมากเข้ามาหาโอกาสในการใช้ชีวิตในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาในเมือง การศึกษาในเมืองจะมีความพร้อมมากกว่าทางด้านอุปกรณ์การสอนเช่นรายวิชาวิทยาศาสตร์นี้ก็จะต้องมีการใช้แลบเอ่อโรงเรียนในกรุงเทพก็จะมีอุปกรณ์ที่ครบมากกว่า หรือเวลาที่จะพาเด็กๆไปดูงานหรือจะไปศึกษาเรื่องอื่นๆ ก็จะมีที่ที่เอื้ออำนวยมากกว่าในต่างจังหวัดค่ะ ในด้านของหน้าที่การงาน หากเราเรียนเรื่อง graphic designer หรือวิศวกร มันก็ต้องจำเป็นต้องมีที่บริษัท ก็ต้องมีที่รองรับอาชีพเหล่านี้ แล้วก็จะมีแค่ในเมืองใหญ่เท่านั้น เช่นกรุงเทพนี่แหละค่ะที่จะรองรับอาชีพเหล่านี้ได้ ในต่างจังหวัดไม่มีนะคะ ที่ที่จะรองรับอาชีพเหล่านี้ ดังนั้นกรุงเทพดีกว่าแน่นอนค่ะ ได้ทั้งงาน ได้ทั้งโอกาสในหน้าที่การงาน แล้วก็ได้ทั้งเงินด้วยค่ะ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีค่ะ
และการเข้าถึงการรักษาในโรงพยาบาลในกรุงเทพจะมีอุปกรณ์ที่ครบครันมากกว่า และสะดวกสบายกว่า เวลาเจ็บป่วยหนักๆอย่างเงี้ย โรงพยาบาลในต่างจังหวัด อาจจะไม่สามารถรักษาได้ทันท่วงที สุดท้ายก็จะต้องส่งผู้ป่วยให้ไปใน
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีค่ะ
โรงพยาบาลในเมือง สุดท้ายโรงพยาบาลในต่างจังหวัดก็ต้องเข้าไปรักษาในเมืองอยู่ดีค่ะ ดังนั้นกรุงเทพดีกว่าแน่นอนค่ะ
หมดเวลาค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งค่ะ
จากที่ฝ่ายเสนอได้พูดมานะคะ บอกว่ากรุงเทพมีรถติดเพราะมีประชากรหลั่งไหลเข้าไปเยอะ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วหรือเปล่าคะว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีมลพิษ มีความแออัดทำให้ชีวิตไม่ได้เกิดความสะดวกสบายขนาดนั้น และที่บอกว่ามีโรงพยาบาลเยอะ มีเครื่องมือเยอะก็อาจจะเป็นผลมาจากการที่ในเมืองมันมีมลพิษเยอะทำให้สุขภาพของคนในกรุงเทพเกิดความเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีโรงพยาบาลเยอะเป็นสิ่งปกติอยู่แล้วค่ะสำหรับที่ ฝ่ายเสนอได้ยกตัวอย่างมาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์นะคะ การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ใน ต่างจังหวัดก็มีข้อดีอยู่ค่ะ ก็คือเราก็จะได้เข้าไปในสัมผัสในพื้นที่ธรรมชาติจริงๆ ได้ทดลองกับสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันที่สามารถจับต้องได้จริงๆ ซึ่งกรุงเทพจะไม่มีธรรมชาติให้เห็นได้ด้วยตาขนาดนั้นค่ะ สำหรับที่บอกว่ามีงานรองรับมี อย่างเช่นในสาขาอาชีพของวิศวกรดีไซเนอร์สิ่งนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้เกิดความแข่งขันทำให้คนเกิดความเครียดเพราะว่าจากสถิติที่
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีค่ะ
ข้อมูลแพทย์และนักจิตวิทยารายงานแสดงให้เห็นถึงคนกรุงเทพมีโรคซึมเศร้ามากกว่าคนต่างจังหวัดค่ะ สิ่งนี้เองทำให้ดิฉันคิดว่าการที่มีชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดก็ไม่ได้มีข้อด้อยไปมากกว่ากรุงเทพค่ะ
สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ ค่ะหมดเวลาค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ จากที่ฝ่ายค้านกล่าวมานะคะ ยังไงกรุงเทพก็ดีกว่าค่ะ ทั้งการรักษาพยาบาลที่มีหมอและเครื่องมือพร้อมตลอดเวลา อีกทั้งค่าครองชีพที่คนคิดว่าค่าครองชีพในกรุงเทพจะสูงแต่จริงๆมันพอๆกันเลยค่ะ แค่โอกาสการแค่โอกาสการไหลออกของเงินในต่างจังหวัดมีน้อยกว่า มันก็เลยดูเหมือนว่าค่าครองชีพในต่างจังหวัดถูกกว่า แต่ถ้าเทียบกันนะคะในกรุงเทพถ้าเราอยากได้อะไรเราก็สามารถหาซื้อได้ทันทีแค่เดินเข้าห้างหรือว่าร้านสะดวกซื้อค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในต่างจังหวัดเนี่ยกว่าจะซื้ออะไรทีเราก็ต้องเข้าไปในตัวอำเภอหรือว่าในตัวจังหวัด อีกทั้งหารถประจำทางเนี่ยก็ใช่ว่าจะได้หาได้ง่ายๆนะคะแล้วบางคนบอกว่าต่างจังหวัดเนี่ยปลูกผักเลี้ยงไก่ผลิตอาหารเองทำให้ค่าครองชีพจึงถูกกว่าแต่คุณลองคิดดูนะคะแค่การเลี้ยงไก่เนี่ยพันธุ์ไก่เราก็ต้องซื้อมาค่าอาหารเลี้ยงไก่ก็ต้องเสียใช่ไหมคะถ้าคิดคำนวณดูแล้วเนี่ยซื้อกินถูกกว่าไหมคะ
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีค่ะ
แล้วในส่วนของเรื่องการปลูกผักเนี่ยก็ทำนองเดียวกันเลยค่ะ การปลูกผักเราก็ต้องมีการรดน้ำแต่รดน้ำอย่างเดียวมันก็ไม่พอใช่ไหมคะเราก็ต้องใส่ปุ๋ยมันอีกดังนั้นนะคะ ค่าครองชีพในต่างจังหวัดมันก็ไม่ได้ถูกไปกว่าในกรุงเทพหรอกค่ะ
เหลือเวลาสิบวินาทีค่ะ
ค่ะในส่วนของลำดับต่อไปนะคะ เป็นฝั่งของฝ่ายค้านขอเชิญผู้ สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองค่ะ
ค่ะจากที่ฝ่ายเสนอได้พูดไปนะคะว่าในกรุงเทพมีห้างให้เลือกใช้จ่ายสินค้าได้ง่ายค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าสมัยนี้นะคะมีแอปที่เรียกว่าช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ เราสามารถเลือกซื้อสินค้าได้หลายรูปแบบ แล้วก็เลือกซื้อสินค้าได้ทุกเวลาตามต้องการค่ะจัดส่งได้ทุกที่ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ตามค่ะ อีกทั้งยังเป็นการไม่เสียเวลา ในการเดินทางไปซื้อสินค้า แล้วก็เป็นการลดปัญหารถติดด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องการทำปศุสัตว์แล้วก็การเกษตรนะคะ ถ้าต่างจังหวัดไม่ทำปศุสัตว์แล้วก็การเกษตรค่ะ แล้วคนกรุงเทพนะคะ จะเอาอะไรกิน คนต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพงเหมือนคนกรุงเทพค่ะ ค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าครองชีพก็ไม่แพง สามารถต่อราคาได้เพราะพ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเอง ซื้อสินค้าโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ เมื่อรายจ่ายน้อยนะคะ เราสามารถวางแผนการใช้ชีวิตได้นิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องรีบทำเงินหรือว่าหมุนเงินแล้วก็เสียเงินไปกับภาษี
เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีค่ะ
สังคมต่างๆของคนในเมืองค่ะ อีกอย่างนะคะ ถ้าต่างเอ่อถ้าต่างจังหวัดไม่ดีสู้เอ่อกรุงเทพค่ะ คนในกรุงเทพวัยเกษียณนะคะ ก็คงไม่ต้องเอ่อวางแผนสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดกันแล้วค่ะ เพราะว่าต่างจังหวัดนะคะ มีค่าครองชีพต่ำมีบรรยากาศที่ดี มีธรรมชาติที่สวยงาม มีสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็
เหลือเวลาอีกสิบวินาทีค่ะ
วัฒนธรรมต่างๆที่ดีกว่ากรุงเทพแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จากการโต้วาทีในญัตติกรุงเทพดีกว่าต่างจังหวัดนะคะ เรากรรมการทั้งสองท่านได้ให้คะแนนตามประเด็นดังนี้ค่ะ
ค่ะ โดยจะแบ่งเป็นวิธีการพูดโน้มน้าว เสนอเหตุผลข้อเท็จจริงอ้างอิงได้เหมาะสมถูกต้อง พูดตรงตามประเด็น ลีลาน้ำเสียงและก็ท่าทาง มารยาทในการพูด การหักล้างข้อเสนอของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชัดเจน แล้วก็ตรงตามเวลาที่กำหนด ซึ่งผลการตัดสินเป็นดังนี้ค่ะ
ฝ่ายเสนอเป็นฝ่ายชนะค่ะ